คงไม่มีใครปฏิเสธถึงความต้องการที่จะได้สัมผัสท้องฟ้าที่สวยงาม อากาศที่สดชื่น สายน้ำที่ใสสะอาด และสภาพแวดล้อมที่ดี บนเส้นทางสิ่งแวดล้อมแห่งความสมดุลทางธรรมชาติ จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ สังคม และการเพิ่มของประชากรภายในประเทศอย่างรวดเร็ว มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต การขนส่ง ทั้งในภาคการเกษตร และอุตสาหกรรม เพื่อสนองต่อความต้องการในการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมา คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม มลพิษทางอากาศ ขยะมูลฝอย สารพิษ สารเคมี ปัญหาน้ำเน่าเสีย โดยมีมนุษย์เป็นตัวการสำคัญในการเพิ่มพูนภาวะมลพิษเหล่านี้ จากวิกฤตดังกล่าวได้เชื่อมโยงไปสู่มิติของการบริหารจัดการมลพิษ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผ่านการขับเคลื่อนของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ต่อมาได้มีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จัดตั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้โอนมาสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแทน โดยมีอำนาจหน้าที่ซึ่งได้แก่ เสนอความเห็นเพื่อจัดทำนโยบายและแผนการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ด้านการควบคุมมลพิษ เสนอแนะการกำหนดมาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อม และมาตรฐานควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด จัดทำแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม และมาตรการในการควบคุม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากภาวะมลพิษ ติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม และจัดทำรายงานสถานการณ์มลพิษ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ด้านการควบคุมมลพิษ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีโครงสร้างแบ่งส่วนราชการ เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดดังนี้ สำนักงานเลขานุการกรม สนับสนุน พัฒนาบุคลากร เสริมสร้างศักยภาพองค์กรเพื่องานด้านสิ่งแวดล้อม กองนิติการ ตรวจสอบความถูกต้อง สร้างความเป็นธรรม เสริมประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย กองแผนงานและประเมินผล จัดทำนโยบายและแผนการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ด้านการป้องกันและจัดการมลพิษ สำนักจัดการกากของเสียและสารอันตราย ขจัดมลพิษจากกากของเสียและสารอันตราย ปฏิบัติการฉุกเฉินสารเคมี โยงใยเครือข่าย รับมือปฏิบัติการลดอันตราย สำนักจัดการคุณภาพน้ำ ควบคุม ป้องกัน ลด และแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำ สำนักจัดการคุณภาพอากาศและเสียง ควบคุม ป้องกัน ลด และแก้ไขปัญหามลพิษทางด้านอากาศ เสียง และความสั่นสะเทือน ฝ่ายตรวจและบังคับการ ตรวจและบังคับการตามกฎหมาย รับและดำเนินการเรื่องราวร้องทุกข์ด้านมลพิษ ฝ่ายคุณภาพสิ่งแวดล้อมและห้องปฏิบัติการ วิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม สนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านการจัดการด้านมลพิษ ศูนย์ข้อมูลประสานงานเพื่อบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร และหน่วยงานตรวจสอบภายใน จากโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ โดยองค์ความรู้จากทุกส่วนได้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการพัฒนาการจัดการมลพิษ ผ่านผลงานดังต่อไปนี้ครับ การกำหนดมาตรฐานสิ่งแวดล้อมด้านน้ำ ทั้งเรื่องของมาตรฐานน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดในภาคอุตสาหกรรม โรงงาน อาคารที่พักอาศัย และการเกษตร เพื่อป้องกันรักษาแหล่งน้ำของประเทศไม่ให้เสื่อมโทรม และประชาชนได้ใช้ประโยชน์ ทั้งจากการอุปโภค บริโภค การประกอบอาชีพ ท่องเที่ยว และระบบนิเวศ การดำเนินงานจัดการน้ำเสียชุมชนอย่างครบวงจร ภายใต้ระบบจัดการน้ำเสียชุมชน Multiple Sewage Management System เอ็ม เอส เอ็ม เอส สองพันแปด การฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบจากคราบน้ำมัน และการปนเปื้อนสารตะกั่วในน้ำ เพื่อแก้ไขฟื้นฟูระบบนิเวศต่างๆ ให้กลับสู่สภาพเดิม และมีคุณภาพดีขึ้น การจัดการขยะและกากของเสีย มีการกำหนดทิศทางการดำเนินงานเพื่อลดการเกิดขยะและของเสีย การจัดการขยะและของเสียให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชน การกำหนดการจัดการด้านมาตรฐานสิ่งแวดล้อม ด้านคุณภาพอากาศและเสียง การควบคุมการระบายมลพิษจากรถยนต์ ที่ควบคู่ไปกับการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิง การควบคุมปัญหาเฉพาะพื้นที่ที่ต้องแก้ไขยาวนาน ระบบเครือข่ายติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งคุณภาพอากาศ คุณภาพน้ำ ได้นำเทคโนโลยีเครื่องมือตรวจวัด และรายงานผลแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรองรับการทำงานอย่างรวดเร็ว ให้มีข้อมูลที่ทันสมัยในการบริหารจัดการ และแจ้งเตือนสิ่งแวดล้อม การพัฒนาระบบ รูปแบบและวิธีการจัดการมลพิษที่เหมาะสมกับสถานการณ์มลพิษ เพื่อให้องค์กรเป็นที่น่าเชื่อถือและยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ กรมควบคุมมลพิษได้พัฒนาเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานหน่วยงานมาอย่างต่อเนื่อง ที่สามารถการันตีศักยภาพและมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษสู่ระดับสากลครับ การพัฒนาห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า จากสองหน่วยงาน คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และสำนักบริหารและรับรองห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ พร้อมทั้งได้รับการคัดเลือกจากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ให้เป็นห้องปฏิบัติการดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และห้องปฏิบัติการตรวจวัดมลพิษจากยานพาหนะ ดำเนินการทดสอบมลพิษของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และสมรรถนะของรถยนต์ ตามมาตรฐานมอก หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้รับรองคุณภาพการทดสอบจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และทั้งหน่วยงาน พร้อมห้องปฏิบัติการ ได้รับการรับรองระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสี่ จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ สำหรับการให้บริการประชาชน กรมควบคุมมลพิษ พร้อมให้บริการข้อมูลข่าวสาร รับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านมลพิษ และแจ้งเหตุฉุกเฉินด้านสารเคมี ซึ่งประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือจากกรมควบคุมมลพิษ ได้ที่ตู้ปนสามสิบสาม สามเสนในกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ โทร ศูนย์ สองสองเก้าแปด สอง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  หรือผ่านฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหกห้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กว่า สอง ทศวรรษที่ผ่านมา กรมควบคุมมลพิษ ได้ดำเนินงานในภารกิจการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม และการแก้ไขปัญหามลพิษ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ รูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของการทำงานที่ดียิ่งขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาสภาวะมลพิษในแต่ละพื้นที่ แต่ละประเภทปัญหาได้ และทันต่อเหตุการณ์ บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน